สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ในรายการโรงมอเตอร์ไซค์มือสอง วันนี้อยู่กับ Sport Full Fairing Kawasaki zx14r ปี สองพันสิบสี่ โอ้โห ถือว่าเป็นยานแม่ทรง sport touring ที่ใช้ได้ทุกบทบาท ไม่ว่าจะความเร็ว ไม่ว่าจะสมรรถนะ ไม่ว่าจะความนุ่มนวล ไม่ว่าจะออกทริป ตัวรถค่อนข้างยาว balance ค่อนข้างดี มาพร้อมท่อแท้โยชิมุระคู่หนึ่ง โช้คหลังเป็น Öhlins แล้ว ซับในเรียบร้อยแล้ว ครอบถังคาร์บอนฝาถังน้ำมันแต่งนะ กันสะบัด Hyperpro ก็มีให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์สองหมื่นแปดพันโล โอ้โห สตาร์ททีอย่างกับรถยนต์ ดุดัน เร้าใจ หนักแน่น zx14r เอาไปแค่นี้พอ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น Yamaha วาย แซด เอฟ r6 ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำเงินท้ายเทา ท่อไทเทเนียมปลาย เอส ซี รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน โล อ่า ปี สิบเก้า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พอ คันสุดท้าย Kawasaki zx สิบ ปี สองพันยี่สิบ ฝาแดง ท่อไทเทเนียมปลาย เอส ซี ลั่นลั่นแท้แท้หนึ่งใบ แค่ท่อก็เกือบแสนแล้ว ได้ล้อมาเชสของตัว Double R บังโคลนท้ายคาร์บอน ครอบเฟรมคาร์บอน ครอบข้างคาร์บอน ครอบถังคาร์บอนนะ และมีกันสะบัด Öhlins ไฟฟ้าติดรถเดิมๆมาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์โยงเป็น Lightech quickshifter โรงงานเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โล อ้าวเหรอท่อแท้มันลั่นแบบนี้นี่เอง ดุดัน เร้าใจ แค่ท่อก็บอกแล้วว่ากินขาด สภาพแบบนี้ สวยๆแบบนี้ ฝาแดงด้วย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง ทุกที่นั่งรับประกันความปลอดภัยต้องเฮียตี๋ จัดให้